สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้ครูจะพามาเรียนรู้ใน รายวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน พต21001 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่องประโยคความรวม Compound Sentence ประโยคความรวม Compound Sentence สำหรับประโยคความรวม หรือเอกัตถประโยค Compound Sentence หมายถึงประโยคที่รวมข้อความสองข้อความโดยเชื่อมด้วยคำสันธาน and or but so still yet และอื่น ๆ หรือคำกริยาวิเศษเชื่อม however meanwhile therefore otherwise thus และอื่น ๆ and แปลว่า และกับใช้เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน ตัวอย่างเช่น Suda can speak English and French. สุดาพูดภาษาอังกฤษ และภาษาฝรั่งเศสได้ This table is new and shiny. โต๊ะตัวนี้ใหม่และเป็นเงางาม But แปลว่า แต่ใช้เชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน ตัวอย่างเช่น The house is old but strong. บ้านหลังนี้เก่าแต่ยังแข็งแรง Mali does not study French, but she can speak it. มาลีไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศส แต่มาลีพูดภาษาฝรั่งเศสได้
Or แปลว่า หรือใช้เชื่อมประโยคที่มีใจความ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่น What would you like, coffee or tea? คุณต้องการอะไรกาแฟหรือชา You can have fried rice or boiled rice. คุณทานข้าวต้มได้ หรือข้าวต้มก็ได้ Both and แปลว่า ทั้งและ ตัวอย่างเช่น Both boys and girls learn English. ทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงเรียนภาษาอังกฤษ It is both pretty and clever. It ทั้งน่ารักและฉลาด Either แปลว่า ไม่อย่างหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่ง ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่น Either me or you should telephone to the director. ไม่ฉันก็คุณจะต้องโทรศัพท์ไปหาท่านผู้อำนวยการ You have to sell either the house or the car. คุณจะต้องขายไม่บ้านก็รถยนต์ Neither nor แปลว่า ไม่ทั้งสองอย่าง ตัวอย่างเช่น This man is neither rich nor clever. ผู้ชายคนนี้ทั้งไม่รวยและไม่ฉลาด Pan will neither live nor work in Bangkok. ปานจะไม่มีวันอยู่หรือทำงานในกรุงเทพ Not only but also แปลว่า ไม่เพียงแต่ด้วย ตัวอย่างเช่น Not only man but also woman could be the prime minister. ไม่ใช่เฉพาะแต่ผู้ชายเท่านั้น ผู้หญิงก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ I know not only Sumali but also her family. ฉันไม่เพียงแต่รู้จักกับสุมาลีเท่านั้น ฉันยังรู้จักครอบครัวของเธอด้วย ประโยคความรวม Compound sentence สำหรับประโยคความรวม Compound sentence บางประโยคจะเชื่อมด้วยคำกริยาวิเศษ conjunctive adverb ได้แก่ however อย่างไรก็ตาม meanwhile ในขณะที่ therefore ดังนั้น เพราะฉะนั้น otherwise มิฉะนั้น thus ดังนั้น hence ด้วยเหตุนี้ nevertheless แม้กระนั้น etc. ตัวอย่างเช่น They tried their best, yet they didn't succeed. เขาพยายามทำดีที่สุดแล้ว เขาก็ยังทำได้ไม่สำเร็จ สรุป ให้นักศึกษาสังเกตว่าประโยคความรวม compound sentence คือการนำประโยคความเดียว simple sentence 2 ประโยคมารวมกัน และเชื่อมด้วยคำสันธาน conjunction หรือคำกริยาวิเศษ conjunctive adverb แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ